ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สุราก้าวหน้าเลื่อนโหวตเท่าพิภพหวังสภาพาความฝันของคนในวงการสุราไปถึงฝั่งฝัน เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2567 ร่างกฎหมายสุราก้าวหน้าเข้าสู่การพิจารณาของสภาอีกครั้ง หลังเมื่อครั้งอดีตพรรคก้าวไกลร่างฉบับนี้เคยผ่านวาระ 2 วาระ 3 แต่โหวตแพ้เพียงแค่ 2 คะแนนทำให้ร่างตกไป เท่าพิภพ ลิ้มจิตรกร สสกทมเขตที่ 24 พรรคประชาชน ผู้เสนอร่างสุราก้าวหน้า หรือชื่อทางการเรียกว่าร่างพรบภาษีสรรพสามิตได้นะครับอภิปรายนำหลักการและเหตุผลพร้อมตอบข้อกังวลที่บางฝ่ายอาจจะยกขึ้นมาคัดค้านในร่างฉบับนี้โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของความปลอดภัย 1. หวั่นซ้ำรอยกรณียาดองมรณะเท่าพิภพยืนยันว่าการผลิตสุราจะนับและกรณีนะครับยาดองมรณะเป็นคนละเรื่องการนำมาเปรียบเทียบกันเป็นการผิดฝาผิดตัว กรณียาดองมรณะเกิดจากปริมาณเมทานอลนะครับ แอลกอฮอล์หรือเมทานอลเนี่ยเกินค่ามาตรฐานซึ่งนะครับเมทานอลนั้นเกินไม่ได้เพราะเป็นพิษดังนั้นกล้ารับรองว่าการทำสุราแม้จะทำกินเองที่บ้านโดยไม่มีความรู้ถ้าไม่นำเมทานอลแอลกอฮอล์ที่เกิดจากการกลั่นของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีมาใส่อย่างไรก็ปลอดภัย นี่คือสิ่งที่ยืนยันได้ด้วยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และขั้นตอนการเกิดนะครับเมทานอลในการผลิตสุราเป็นไปได้ยากมากเมทานอลแอลนะครับแอลกอฮอล์นะครับจะเกิดในการกลั่นได้จะต้องมีเอนไซม์นะครับเพคทีเทเนเอสนะครับให้ย่อยแพคชั่นซึ่งพบมากในผลไม้ประเภทเปลือกเช่นองุ่นพีชซึ่งประเทศไทยไม่ได้ใช้ทำสุราและผลิตสุราเองที่บ้านจึงไม่เป็นอันตรายและเป็นสิ่งส่งเสริมสิทธิของประชาชนในบ้านของตัวเองด้วยซ้ำ เท่าพิภพยังเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขประกาศของ กรมสรรพสามิตที่ให้เอาสุราเอทานอล 99% เป็นสุรา3ทับของโรงงานผลิตเมทานอลนะครับไปจดอย.เป็นวัตถุเจือปนอาหารอยู่ในแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ที่คนทั่วไปเข้าถึงหัวเชื้อสุรานี้เองที่ถูกนำมาผสมเป็นสารตั้งต้นกรณียาดองมรณะดังนั้นหากรัฐบาลห่วงความปลอดภัยของประชาชนจะนิ่งเฉยเรื่องนี้ต่อไปไม่ได้ <coughs> 2. เด็กจะทำเหล้ากินเองเท่าพิภพตอบคำถามนี้โดยยกตัวอย่างขบวนการทำเบียร์ที่ล็อตหนึ่งต้องใช้เวลาทำเกือบเดือนพ่อแม่ผู้ปกครองที่ดูแลบุตรหลาน ย่อมต้องทราบเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นนะครับยังไม่นับถึงนะครับกฎหมายคุ้มครองเด็กและเยาวชนอยู่ก็คือพรบนะครับควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์2551และพรบคุ้มครองเด็ก2546กำหนดเด็กอายุต่ำกว่า18ปีไม่สามารถดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ผู้ปกครองมีความผิดเท่าพิภพทิ้งท้ายว่าตามที่มีการกระแสข่าวสภาจะโหวตรับหลักการของทุกร่างแต่อาจจะฟั่มสุราก้าวหน้าของตนแต่ตนยืนยันว่าไม่ควรเป็นเช่นนั้นและพยายามชี้แจงทุกข้อกังวลแต่ถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นจริงขอฝากไปถึงผู้ผลักดันเรื่องนี้ทำต่อให้สำเร็จไม่ว่าผลสุดท้ายร่างจะชื่อพรบก้าวหน้าหรือไม่ ผมทราบว่ารัฐบาลมีมติอย่างไร แต่ผมขอเล่าว่าวันที่ผมโดนจับเหมือนอยู่ดีๆ ก็ลอยคออยู่กลางทะเล วันหนึ่งถูกซัดไปอยู่ที่เกาะหนึ่ง พอเจอเพื่อนๆอดีตพรรคอนาคตใหม่ วันนั้นเราช่วยกันตัดไม้ในป่ามาสร้างเรือล่องออกไปตามเกาะแก่งต่างๆ พาความฝันของทุกคนมาบนเรือลำนี้ เราล่องออกไปเจอผลิตสุรา เจอผู้ขายนะครับ เจอเจ้าหน้าที่ของรัฐ เจอแม้แต่คนที่รณรงค์ต่อต้านด้วยซ้ำผมได้คุยมาหมดแล้ว ทุกคนปรับปรุงเรือลำนี้มาด้วยกัน เรือเราอับปางไปรอบหนึ่งแพ้2คะแนน เพราะคนของเราไม่พอ ก็อาจจะหามาเพิ่มทำงานให้หนักขึ้น จนวันนี้ผมบังคับเรือมาใกล้ฝั่งรับเพื่อนอีก2คน เพื่อไทยบวกรวมไทยสร้างชาติ ถ้าเพื่อนจะถีบผมตกเรือ ผมก็บอกว่าไม่เป็นไร ไม่มีปัญหากับการต้องลอยคอนับมองอยู่นอกฝั่งไม่ว่าเรือลำนี้จะชื่อสุราก้าวหน้าหรือชื่ออะไร ขอฝากให้คนที่มาเป็นกัปตันคนใหม่ พาความฝันของผมและเพื่อนของผมในวงการสุราไทยไปให้ถึงฝัน เมื่อเท่าพิภพนะครับและผู้เสนอร่างนะครับมีหลักการทำนองเดียวกันรวมถึงสสจากพรรคฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลร่วมกันอธิบายเสร็จก็ถึงเวลาลงมติประชุมเห็นชอบให้ลงมติแยกฉบับแต่อรรถกรสิริรัตยากรนะครับจากพรรคพลังประชารัฐกับเสนอเลื่อนโหวตออกไปอ้างว่าเพื่อให้สสทำความเข้าใจในแต่ละร่างประธานสภาจึงสั่งปิดการประชุมทันทีทำให้ผลการโหวตร่างสุราก้าวหน้าจะต้องติดตามต่อในการประชุมสภาครั้งต่อไปคือในวันพุธที่ 25 กันยายน 2567 อันนี้ก็คือข้อมูลนะครับก็อย่างที่บอกว่าถกเถียงกันได้ครับนะครับถกเถียงกันได้อะไรที่เป็นประโยชน์ก็ไปถกเถียงกันครับให้จบนะครับและนะครับประชาชนเองก็ดูข้อมูลต่างๆนะครับแล้วดูว่ามันเกิดประโยชน์กับประชาชนหรือเปล่าถ้าเกิดประโยชน์แล้วมีการขวางประชาชนตัดสินใจกันเอาเองครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ